คุณรู้หรือไม่ว่าแฟรนไชส์ชานมไข่มุกสูตรไต้หวันแท้ 100% อย่างลิ่ว-ชา ที่มีราคาย่อมเยาเริ่มต้นเพียง 49,000 บาท นั้นไม่ได้มีดีแค่คืนทุนไวกำไรดี แต่เรายังมีระบบอำนวยความสะดวกหลังบ้านให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน ให้ได้เข้าไปใช้งานกันอย่างสะดวกสบาย ผ่านระบบ Line OA Rich Menu ที่เพียงแค่ล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ตามด้วยรหัสที่ทุกท่านจะได้รับหลังจากทำการลงทะเบียนซื้อแฟรนไชส์กับลิ่ว-ชา แค่นี้ก็สามารถเข้าใช้งานฟีเจอร์ทั้งหมดได้แล้วค่ะ และเราไปทำความรู้จักกับฟีเจอร์ต่างๆของระบบหลังบ้านลิ่ว-ชากันเลยดีกว่า 1. ระบบสั่งวัตถุดิบ ระบบที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สามารถสั่งซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เพียงแค่คลิก ระบุจำนวน เพิ่มลงตะกร้า เช็คสรุปรายการ เลือกวิธีรับสินค้า ใส่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นกดดำเนินการสั่งซื้อ เพียงเท่านี้ออเดอร์ของท่านก็จะถูกนำเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และจากตรงนี้ก็จะนำไปสู่ฟีเจอร์ที่ 2 ระบบตรวจสอบสถานะ ระบบตรวจสอบสถานะ เป็นระบบที่จะทำให้คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของออเดอร์ต่างๆ ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสถานะการจัดส่ง หลักฐานการโอนเงิน ข้อมูลรายละเอียด และรายการสินค้าของออเดอร์นั้นๆ จนไปถึงรูปภาพสินค้าก่อนจัดส่ง ที่ทางทีมงานลิ่ว-ชาจะมีการอัปโหลดรูปภาพ ให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ในทุกๆออเดอร์ เรียกได้ว่าตรวจสอบได้ทุกอย่างแบบครบถ้วนสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของฟีเจอร์การสั่งซื้อ เราเปลี่ยนไปดูเรื่องผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากยอดการสั่งซื้อกันบ้างดีกว่า กับระบบสะสมแต้ม ระบบที่จะเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน โดยยอดการสั่งซื้อทุกๆ 50 บาท จะได้รับคะแนนสะสม 1 แต้ม และแต้มก็สามารถนำไปแลกวัตถุดิบ และอุปกรณ์ต่างๆ ได้มากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งวิธีการแลกเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เข้าใจง่ายมากๆ เพราะเป็นหน้าต่างการใช้งานเดียวกันกับระบบสั่งของเลย เพียงแต่ว่าราคาของนั้นจะเป็น0 บาท เพราะเราใช้แต้มในการแลกมานั่นเอง โดยของรางวัลก็จะมีการอัปเดตหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่ายอดการสั่งซื้อที่เสียไปเนี่ย นอกจากจะได้วัตถุดิบมาใช้แล้ว ในระยะยาวก็ยังได้รับผลประโยชน์และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ และสำหรับ 2 ฟีเจอร์สุดท้ายก็เป็นฟีเจอร์เล็กๆนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเครื่องซีลขัดข้อง ก็สามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากมีปัญหาเรื่องอื่นอยากสอบถาม ก็สามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือระบบ Line OA Rich Menu ของลิ่ว-ชาในเวลานี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตทางลิ่ว-ชาก็จะมีการปรับปรุงและพัฒนาระบบใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ สำหรับใครที่สนใจจะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับลิ่ว-ชา และเติบโตไปพร้อมๆกัน ก็สามารถทักมาติดต่อสอบถามผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ